การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเกิดได้จากสาเหตุทางธรรมชาติหลายประการ แต่สาเหตุหลักมักเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ชั้นบรรยากาศบนผืนแผ่นดิน ไปจนถึงใต้มหาสมุทรที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา กิจกรรมของมนุษย์ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศ โดยเฉพาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อโลกร้อนขึ้น ฤดูกาลเปลี่ยนแปลง พื้นที่ทะเลทรายขยายตัว น้ำแข็งบริเวณขั้วโลก หรือธารน้ำแข็งตามเทือกเขาสูงในประเทศต่างๆเริ่มละลาย ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น จนเกาะเล็กๆจมลง หรือพื้นที่บริเวณชายฝั่งลดลง นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความเชื่อมโยงกับภัยพิบัติต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นพายุเขตร้อนที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งมาพร้อมกับปริมาณน้ำฝนมหาศาล เหตุอุทกภัยและแผ่นดินเลื่อน นอกจากนี้ก็ยังมีปรากฏการณ์คลื่นความร้อน ไฟป่า หิมะและลูกเห็บตกบ่อยครั้ง
Although it's erupting, baby Krakatau is not considered deadly.
ในขณะที่ พื้นที่ประสบภัยแล้งเพิ่มขึ้น
The Himalaya are the highest mountains on Earth.
หลาย ประเทศได้เตรียมการรับมือกับ ภัยพิบัติรูปแบบต่างๆ ซึ่ง ต้องใช้ทั้ง
They are also one of our planet's greatest freshwater reserves.
เวลากำลังคน และงบประมาณมหาศาลในการสร้างโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะ เป็นโครงการลดความเสี่ยงโชโรปะในประเทศเนปาล
And the rate at which Himalayan glaciers are receding is compelling evidence of global climate change.
ซึ่งเป็นโครงการ ป้องกันหายนะน้ำท่วมจากการพังทลายของทะเลสาบน้ำแข็ง การสร้างพนังกั้นคลื่นพายุหมุนซัดฝั่งมาสลันเกริงในประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อปกป้องเมืองรอตเตอร์ดัมและเมืองใกล้เคียง รวมถึงพื้นที่การเกษตร ให้รอดพ้นจากการท่วมบ่าของน้ำทะเลหากเกิดพายุพัดถล่มชายฝั่ง
It takes about twelve minutes to drive across the eight-mile-long Confederation Bridge
การสร้าง สะพาน Confederation Bridge ความยาว สิบสามกิโลเมตร ที่เชื่อมต่อรัฐ
that connects Cape Jourimain in New Brunswick to the town of Borden-Carleton, Prince Edward Island.
Prince Edward Island ในภาคตะวันออกของ แคนาดากับแผ่น ดินใหญ่ เพื่อให้สามารถ
Open twenty-four hours a day, it's a quick alternative to ferry service.
ต้านทานการเพิ่มขึ้น ของระดับน้ำทะเล หนึ่ง เมตรตลอดอายุการใช้งาน หนึ่งร้อย ปี
Just off the bridge at Gate
หรือโครงการ
Weirs of the four major rivers differ from typical dams in that they have floodgates and being advanced facilities with adjustable heights.
ฟื้นฟูแม่น้ำสาย หลักทั้งสี่สายของ ประเทศเกาหลีใต้ ที่รัฐบาลเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มแหล่ง กักเก็บน้ำให้แก่ ประเทศ
The weirs maintain a year
และช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้
with cutting-edge weirs,
อย่างยั่งยืน
we can expand water sources, and there will be no water deficiency in dry season with a stable
อย่างไรก็ตาม อุปสรรคทางด้านต้นทุน และข้อจำกัดในการรับมือที่หลากหลาย ทำให้ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามาตรการใดที่จะสามารถลดความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในหลายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เห็นได้จากความถี่ของพายุโซนร้อนที่พัดกระหน่ำหลายครั้งในปีนี้ ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันสั้น เกิดเป็นมหาอุทกภัยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับการทรุดตัวของแผ่นดิน ทำให้หลายฝ่ายแสดงความกังวลว่า กรุงเทพและอีกหลายเมืองที่อยู่ชายฝั่งทะเลจะจมน้ำในอนาคตอันใกล้
Struck, and you, you can see some of the damages so far.
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีความรุนแรง
In Miyagi Prefecture, northern Japan, in the Sendai area, Meteorological Agency says the quake measured magnitude eight point four.
และความถี่ เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ ผ่านมา
The agency has
ทำให้ทั่ว โลกรวมถึงประเทศไทย จำเป็นต้องหันมาให้ความสนใจในการป้องกันการเกิดสถานการณ์ต่างๆมากขึ้น การปฏิบัติตามอนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และพิธีสารเกียวโต ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลดการแพร่กระจายของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การพัฒนาพลังงานที่มีคาร์บอนต่ำ การใช้พลังงานทดแทน การปลูกป่า หรือการกำหนดกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะเป็นเครื่องมือสำคัญขั้นแรกในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ใช่เพียงแค่ภัยธรรมชาติ แต่คือการลงมือกระทำการข้างต้นอย่างบูรณาการและจริงจัง โดยทุกภาคส่วน